Harry Maguire. Harry Maguire. Harry Maguire. Harry Maguire.
And he can clear it away.
Harry Maguire.
Forward. Beckham with the cross.
Harry Maguire.
And here's Lewandowski.
Harry Maguire.
Now the breakaway.
Harry Maguire.
Oh, he's managed to pinch it off him.
Harry Maguire.
Oh, strongly challenged there.
Harry Maguire.
Tries.
Harry Maguire.
And he just whacks.
Harry Maguire.
Massive leap! Goal! Manchester United! Manchester United take the lead.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตนิดนึงนะฮะสำหรับแฟนบอลทีมอื่นนะครับผมขออนุญาตต้องขออนุญาตกันเลยทีเดียวเชียวนะครับรีวิวกัปตันแฮร์รี่แม็กไกวร์หน่อยนะครับผม
Harry Maguire.
นานๆจะมาหน่อยนะก็มีร่างพิเศษที่อยู่ในแพ็คของแมนยูเนี่ยทั้งแพ็คเก่าแพ็คใหม่นะครับผมอยู่ทั้ง2แพ็คเลยนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมแล้วก็มีร่างอยู่ในทีมชาติอังกฤษนะครับผมก็มีร่างพิเศษออกมาทั้งหมดในเกมภาคนี้เนี่ย3ร่างนะครับผมนี่เป็นร่างพิเศษร่างที่4นะครับแต่ว่าร่างนี้เนี่ย4ดาวนะครับร่างที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่าพลังตัน94รวมโบนัส94 93ประมาณนี้นะครับแต่ร่างนี้เนี่ยได้93นะครับเป็นนักเตะระดับ3ดาวบางคนอาจจะไม่อินนะเอ้ยพี่มารีวิวอะไรตัวนี้ทำไมไม่รีวิวตัวค่าพลัง97 98ให้หน่อยอะไรอย่างงี้นะฮะขอหน่อยนิดนึงขอนิดนึงนะขอนิดนึงนะขออนุญาต <laughs> นิดนึงนะนิดนึงนะครับผมเราก็ต้องมีอะไรที่มันแบบเปลี่ยนแนวนิดนึงนะครับผมอย่าไปดูตัวเก่งๆดูค่าพลังสูงๆหน่อยมันมาดูตัวที่เป็นไฮไลท์ตัวสีสันตัวคอนเทนต์นิดนึงนะครับทุกคนนะ จุดเด่นของแม็กควายนะครับผม194ส่วนสูงนะตัวหนานะครับผมแล้วก็ เล่นลูกกลางอากาศได้ดีนะครับเดี๋ยวดูว่าร่างนี้เนี่ยจะอัพไปในทิศทางไหนนะครับแล้วกด auto มันจะได้91นะโบนัส2มันจะเป็น93นะครับผมมันเสียดายที่ทำไม่ถึง94นะครับดูข้างในนะครับ heading เนี่ย86แล้วค่าพลัง4อย่างเกมรับนะครับ87 88 90 89ดูเหมือนจะทำเป็น90ทั้ง4อย่างอะทำว่าได้ไหมได้นะฮะจริงๆทำ94อย่างได้นะแต่ว่าแม็กควายในจุดอ่อนของเขาคือความช้านะครับผมคือค่อนข้างช้ามากนะครับเนี่ย speed 66 speed ต้น 55 นะครับผมแต่ตอนนี้ในเกม meta กองหลังมันก็ยังวิ่งตามกองหน้าได้ดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากองหลังยังแม็กควายไม่น่าจะเป็นอุปสรรคมากอ่ะเคยเล่นไมเดสเกอร์ไหมไมเดสเกอร์ก็ช้านะใครเคยเล่นอยู่นะครับมาลองแม็กควายดูคล้ายๆกันนะครับแต่ขอปรับนิดนึงนะครับขอปรับนิดนึงนะฮะผมถ้าเกิดว่าเราลด defending เราไปใส่พวก dexterity อะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อจะตามสูตรของ center เนาะมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้94นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไหนๆเกมรับมันก็สวยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลด Aerial Strength นะครับผมเรื่องของพลังกระโดดอะไรพวกนี้นะครับออกนิดนึงนะลูกโหม่งอะไรพวกนี้ออกนิดนึงนะครับความแข็งแกร่งนะออกนิดนึงนะฮะมันคือ Aerial Strength เหมือนกันเลยนะครับผมเนี่ย Physical Contact นะครับความแข็งแกร่ง 95 เลยนะครับ Jump 81 นะครับผมเดี๋ยวออกแต้มหนึ่งนะครับจาก 7 เหลือ 6 นะครับเพื่อเอา point ไปใส่ defending นะครับผมตอนนี้ได้ Progression Point ขึ้นมา 2 แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับต้องลด lower body strength ออกอีกนะครับผมลด lower body strength เนี่ยมันก็จะไปส่งผลกับ speed ด้วยนะครับซึ่งน้อยอยู่แล้วก็น้อยไปใหญ่นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้gameplay มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคมากสำหรับตัวที่ไม่มีบอลแล้ววิ่งตามนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ point มาใส่ defending ให้มันสวยขึ้นไปอีกนะครับผมใส่ไปเลย defending จาก 12 เป็น 13 นะครับเราก็จะได้ defensive engagement เนี่ยเป็น 90 สีเขียวเข้มๆไปเลย จริงๆ อีก 2 อย่างเนี่ยจะดันเป็น 90 ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะเสียสมดุลไปมากกว่านี้นะครับเอาประมาณนี้พอแล้วกันนะครับ ได้ overall rating 90 นะ แต่ว่าจับลงทีมโบนัสมันจะเป็นโบนัส 3 นะครับ เป็น 93 นะครับ lower 2 นะครับผม aerial strength 6 แล้วก็ defending 13 นะถ้าผมอัพก็อัพตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเปิดได้กับ full man U สวยๆนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ได้อัพทิ้งอัพขว้างแน่นอนนะครับ ไม่ได้อัพแบบโอ้สายเอาฮาอย่างเดียวไม่ฮะ เอาไปเล่นได้ด้วยนะครับ ต้องเอาไปเล่นได้ด้วยนะครับผม แล้วก็เพื่อให้มันได้อรรถรสนะครับผมต้องขอกัปตันคืนด้วยนะ ต้องขอปลอกแขนด้วยนะครับ เวลากัปตันลงสนามเนี่ยเหมือนในชีวิตจริงนะบูโน่สวมอยู่ก็จริงนะ แต่ว่าพอแม็กควายลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็ต้องคืนปลอกแขนให้อ่ะตามมารยาทอ่ะสไตล์บิวอัพนะครับเนี่ยบิวอัพไป จริงๆ อัพค่าทีมได้ด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องนะครับ ผมใส่ stat ไปล้วนๆเลยนะครับ ลูกโหม่งเราเหลือ 85 นะครับ แล้วก็เกมรับ 4 อย่างเนาะ 88 89 91 90 สวยๆ ไปนะผมคิดว่าแค่นี้ 4 ดาวสวยแล้วนะครับ แต่เตะแรง 73 จัมป์80 นะฮะความแข็งแกร่ง 94 ความอึด stamina 73 นะครับ ความอึดไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับผม แต่ผมคิดว่าแม็กควายสวยที่ skill ด้วยนะครับ คุณดู skill นะ มี skill โหม่ง heading weighted pass มีนะ ขึ้นเกมได้นะ วางบอลยาวได้นะครับ แล้วมี skill เกมรับอย่าง man marking interception blocker aerial superiority ก็มีนะครับ captaincy ก็มี fighting spirit ก็มีเลือดนักสู้ก็มีไม่ต้องไปเปิดเพิ่มเลยอะ skill ที่สำคัญสำคัญสำหรับกองหลังนะครับแจ่มแมวแวววับจริงๆ อ่ะสำหรับแฮร์รี่แม็กควายก็อย่างที่บอกนะครับว่าขอ
Well timed.
อนุญาตนะครับผม
Well, it's a nice idea, but the execution was lacking.
มาลองหน่อยนะครับผมบางคนอาจจะให้รีวิวเคซุสบ้างนะครับ บางคนอาจจะ ให้รีวิวไคลวอลเกอร์บ้างเดี๋ยวคลิปต่อๆไป
He's left his man. Chance! Players like him doing things like that, it's inexplicable,
ดูในช่องบอมสกี้รีวิวด้วยนะครับผม ผมลืมไปฮะคือถ้าเกิดเราเอาแม็กควายตั้งลูกเตะมุมนะครับเราก็จะได้ค่าพลังถึง
but it happens and we've seen it.
96 เลยนะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้เลยเดี๋ยวตอนจังหวะได้เตะมุมจะได้เอาขึ้นมาหม่งด้วยนะครับ จะได้ดูว่าถ้าเซตเป็นแฮร์รี่แม็กควายขึ้นมาหม่งเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Darwin.
ค่าพลัง 96 ถือว่าสวยเลยนะครับ ดูจังหวะกระแทกใส่นูเยสครับ <laughs> เสียหลักเลยนูเยสเป็นไง ล่ะคืออย่าไปมองที่แบบโอ้ตัว
Well, that was well positioned.
นี้ตัวแบบ
Out to the right.
เอาอะไรนะ สายคอนเทนต์สายฮาสายปาดอะไรนี่นะ สายปาดแบบชอบปาดผมนะ
Keita.
อย่าครับผมนักเตะใน เกมมันก็มีดี
Goes down, but nothing given.
มีด้อยแตกต่างกันไปนะครับทุกตัวมันก็มีจุดเด่นอยู่แล้วล่ะ นะใช่ไหมล่ะกักโปเอ๋ย <laughs> กระแทกเขาใส่เลย
Now looking to orchestrate a counter.
วิ่งปีเขาใส่
Peter
เลย
that could spell trouble.
นะอ้าวอ้าวอ้าวงาน เข้าสิครับ
He's found a way through.
วานบิสพาพี่เดงานเข้าไปแล้วแม็กควายเข้าไม่ถึงนะครับผมแหมจังหวะก่อนหน้านี้นี่อุตส่าห์ไปตามเก็บมาได้นะครับเสียบไม่ทันแล้วจะเสียบให้ทันซะหน่อยนะ
Well, both sides
มาดู จังหวะ
might have to settle for a draw here,
ดักครับเราได้ หนาอยู่แล้วเราได้ดักได้นะครับผมปฏิกิริยาดีนะฮะในเรื่องของการเข้าหาบอลได้ไวนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่
though there's still a chance for
destroyer ก็ตามนะผมคิดว่าการยืนตำแหน่งเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับสำหรับกองหลังพวกเซนเตอร์อะไรพวก นี้นะครับผมจังหวะการอ่านเกมการบังคับ
Strongly challenged there.
AI ตัวที่ไม่มีบอลไปรอดักทางส่งบอลไอ้พวกนี้สำคัญหมดนะครับมันไม่ใช่แค่ค่าพลังนักเตะอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่เกมรับต่างๆด้วยนะค่าพลัง4 อย่างอย่างที่บอกไปนะครับผมมันสัมพันธ์กันหมดแหละนะ
Weary.
ดูจังหวะดักอีก
Build up this, plenty of really nice passing.
แล้วครับ อย่าไปเสียบอลแล้วก็ตามเก็บงานนี่วันวิสกาบอกแก้ตัวให้กัปตันนิดนึงเมื่อกี้ผมขอโทษผมพลาด
Out to the right,
<laughs> เปิด ลูกเตะนี่โอ้ยทุ่มเทสุดๆเนี่ยนึกว่าฟิลโจนนะช็อตเนี่ย
played back in.
<laughs> นึกว่าฟิลโจน <laughs> ต้องไถมงบอลเคลียร์ออกไปได้นะครับลูกกลางอากาศเนี่ยผมว่าแม็กควายเก็บได้บ่อยนะครับผมถ้าเป็นลูกที่โดนเปิดมงมานะครับขอให้อยู่ในทิศทางที่จะขึ้นสู้ได้นี่เอเนสดี้กับเอเนสดี้เถอะ
There's And it was thrown.
ศีรษะโขกกันเลยนะน่ะ โอ้ขึ้นสู้
They've surely justified belief.
ได้ดีเลยที เดียวนะครับ skill สนับสนุนก็มี
They've shown some excellent counter-attacking now, and
aerial superiority นะ skill
it's paying dividends.
heading ก็มีนะครับแล้วก็ตัวสูงด้วย193ใช่ป่ะแล้วก็จัมป์80เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจัมป์อาจจะดูไม่เยอะนะครับแต่ได้รูปร่างสูงไง
De Ligt did well to emerge with the ball.
นะแล้ว ก็ได้ลูกกดด้วยนะกดไหล่กดหัว
That's a contest to keep an eye on.
อะไร ไม่มีหยอกหยอกหยอกนี่ฮะลูกจากกัปตันมาก็ต้องมาถึงจังหวะจบ
Here's Rashford.
ดูช็อตนี้นะครับวืดครับวืด <laughs> กระแทกลมกระแทกลม
Weary. The
ครับ
That looks a good ball through.
โอ้ยอย่างนี้พลาดเลยครับผมอาจจะ
He's got away.
มีจังหวะ
Just too much on that.
นืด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 นิดนึงนะครับผมจังหวะเสียเหลี่ยมเสียอะไรพวกนี้ก็ อาจมีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สิ่งที่ผมบอกไปสำคัญมากๆเลยนะครับผมคือเซนเตอร์ที่มีความเร็ว
Tries to get it clear. Manchester United really putting a few chances together here.
น้อยนะครับผม หรือ อาจจะเป็นแบ็ก ก็ตามที่มีความเร็ว
Taking one can only add to some.
น้อยนะครับจังหวะที่ไม่มีบอลเนี่ย
Makes the interception.
gameplay ตอนนี้ผมว่ามันวิ่งตามทันนะครับเดี๋ยวดูช็อตนี้นะครับวิ่งไปดัก
Fiddles it through. That is a great pick out.
หน้า มา speed ดีไหมดูการสับขาครับช่วงขาไปดักรอทันนะครับแต่เสียประตูไปนี่ไม่เกี่ยวกับเขานะไปโทษเขา
Great hit! Maguire gets over and intercepts.
<laughs> speed ตอนนี้เนี่ย คือ gameplay ตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่า
Spread out to the left.
speed จะน้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าเราไม่มีบอลนะวิ่งได้ไวกว่าตัวที่มี บอลพอสมควรถึงแม้ว่า
And it's played forward.
speed จะน้อยอย่างที่หลายคนบอกนะครับผมกอง หลังวิ่งตามกองหน้าได้ทันนะครับก็เพราะว่า
Now it's Fred.
gameplay ตอนนี้มันปรับตัวที่ไม่มีบอลเนี่ยวิ่งเหมือนทวีคูณขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น
And he's cleared away.
speed ช้าๆตัวช้าๆอย่างแม็กควายอย่างเมเดสเกอร์อะไรพวกนี้ผมก็ลองเล่นแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม
And he's heaved it away.
ถ้าเป็นตัวเก่าๆของแม็กควายเนี่ยมันจะมีร่างที่
Now it's Mbappe.
อยู่ในแพ็คของแมนยูใช่ ป่ะอันนั้นเนี่ยก็เล่นอยู่นะเล่น
Good start, he's seen the run. That could...
แพ็คแมนยูอยู่แต่ว่าไม่ได้สังเกตจริงๆจังๆว่าแม็กควายความสามารถจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแต่พอได้เล่นตัวนี้แหละโฟกัสตัวนี้ร่างนี้จริงๆเนี่ยมันไม่ได้ขี้เหร่นะแต่มันอาจจะไม่ได้เก่ง
Now the breakaway. Oh, he's managed to pinch it off him.
ค่าพลัง รวมมันอาจจะไม่ได้สูงเพราะว่า speed มันน้อยไงเว
Now it's Fred.
ลาเกมเอาคำนวณ overall ข้างนอกด้วยเนี่ยมันก็จะดูเรื่องของ ความเร็วเรื่องของการจ่ายบอลด้วยนะเซนเตอร์ไม่ใช่แค่เกมรับอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าดูที่เกมรับอย่างเดียวกับการสกัดการดักลูกกลางอากาศอะแม็กควายแจ่มทีเดียวนะครับ
And here's Lewandowski. Terrific running on the ball there.
เนี่ยอันนี้คือ
Those efforts
ไป ลองรีวิวในโหมดเก็บทองนะครับเก็บลูกได้บ่อยมากนะครับผมจังหวะโยนยาวมาจังหวะไหลจังหวะอะไรดักทางอะไรพวกนี้นะครับผมทำได้ดีมากแต่ว่าจังหวะเหวอมีไหม ถ้าเราไม่มองว่ามันเป็นที่นักเตะไม่เกี่ยวนะจะไปอคติอะไรนะครับนี่ดูลูกโขกอันนี้คือขึ้นมาโขกจากลูกเตะมุมนะครับถ้าเราอย่าไปมีอคติแบบดูแบบเผินๆว่านักเตะคนนี้ก็เหมือนนักเตะคนอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีพลาดบ้างไม่พลาดบ้างนะครับผมแต่ถ้าแบบว่าจงใจแล้วเอ้ย
Too dissimilar to the previous attempt.
นี่คือตัวจริงหรือเปล่าไปพลาดเหมือนเรื่องจริง
This is proving to be a very good spell.
เลยไม่มี นะเท่าที่ผมเล่นเนี่ยไม่มี
The
นะครับดูช็อตนี้ก่อนแล้วกันครับถ้าได้ฟรีคิกก็ลองขำๆหน่อยนะยิงแบบหลังเท้าปั่นก้อยเลย <laughs> อย่าให้กัปตันต้องโมโหนะ <laughs> แต่ลูกเตะมุมมาลองเลยครับผมเอาขึ้นมาโอ้โหเต็มหัวแล้วโอ้โหขออภัยโอ้ยบังหูร้อนเลย <laughs> หยอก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  <laughs> มันก็มีบ้างบอลเด้งใส่หัวเนี่ยบอลมันมาแรงเข้าใจป่ะเอามาให้ดูว่ามันหยอกหยอกนะครับผมนี่ของจริงต้องต่อจากนี้ครับขึ้นลูกนี้โอ้ยชนคาน
It's going to go a long way.
โอ้ยได้โอกาสได้หม่งได้หลายครั้งเหมือนกันนะตั้งขึ้นมาหม่งจากลูกเตะมุมนะครับ ขึ้นได้สูงนะครับแล้วก็กดลงพื้นได้ดีนะแต่ส่วนใหญ่จะหม่งไปตรงประตูมากกว่าเท่าที่สังเกต <laughs> หม่งอีกทีนี้ยัดไปตรงประตูนี่แหละโอ้โหที่ว่าสะใจดีนะครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์
Harry Maguire.
<laughs> ใส่เอฟเฟกต์เองเลย อย่าดูถูกนะครับอย่าดูหมิ่นแฮร์รี่สายปาดนะครับ นี่ ไม่ได้เอาทำคลิปนี้เพื่อมาแบบแซวมาหยอกอะไรนะครับผมก็ถือว่ามีความเก่งกาจอยู่ในตัวของเขาเองนะครับแต่ค่าพลังรวมมันอาจจะไม่สูงเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ speed มันน้อยนะครับแล้วก็เรื่องของการครองบอลอะไรมันอาจจะน้อยนะครับผมแต่ว่าในการใช้งานจริงๆนะครับผม speed ตอนนี้มันก็ไป
Good run down the left-hand side.
ได้แหละมันก็ไปได้แหละอย่างที่บอกเรื่องของ gameplay นะครับนี่จังหวะปีก็หาบอลนะครับผมกด
Eases him off the ball.
shoulder charge กดอะไรวิ่งเข้ามาไวเป็ดกด pressure ไวๆดักทางไวๆสิ่งที่สำคัญคือจังหวะการบังคับนี่แหละครับผมแล้วที่เหลือก็ AI วัดดูนะฮะว่าจะเหวอจะอะไรหรือเปล่าดูจิ้มดิจิ้มบอลนี่ โหดจุดเลยโหดจุดๆเลยโหดจุดๆเลยนะครับเกมรับที่ดีนำมาซึ่งเกมรุกที่ดีอีกต่างหากลูกกลางอากาศขอให้บอกครับขอให้ได้ขึ้นนะครับผมถ้าขึ้นแล้วเนี่ยสู้กับกองหน้าได้บ่อยนะครับผมแต่ถ้าเกิดจังหวะที่เปิดไปแล้วแม็กควายไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะไปขึ้นสู้ได้อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่จะระยะบล็อกได้นะครับหรือว่าขึ้นสู้กลางอากาศได้นะครับเขาก็เคลียร์ได้บ่อยนะครับลูกกลางอากาศเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละกองหลังที่มีความเร็วน้อยแต่ว่าลูกกลางอากาศนี่ไว้ใจได้นะครับลูกฟรีคิกยิงหลังเท้าไปเลยจ้า <laughs> นี่ฟุก <laughs> ลองดูฟุกเฉยเลยครับ ไม่น่าเชื่อ <laughs> เมื่อกี้หม่งได้นี่ยิงฟรีคิกได้อีกแล้วประตูงงเลยประตูไม่ขยับไงไม่คิดว่ากัปตันจะยิงได้ แต่ว่าในเรื่องจริงอย่าไปตั้งนะถ้าเอาความขำมาได้อยู่นะครับผมบางคนอาจจะเอาแม็กควายไปเล่นกองหน้าบาง
There, uncompromising.
พี่ไม่รีวิวเอาแม็กควายขึ้นไปกองหน้าเลยอย่าไปมากกว่านี้เลยครับเราก็
Real chance to break. His instructions to the word, and they have got their win.
เอาพอหอมปากหอมคอนะอย่าไปแบบแกงอย่า
Maguire claiming the man of the match,
ไปอะไรมากนะครับผมจริงๆเขาก็เก่ง ในตัวของเขาเองนะ
claiming the man of the match award, and there is very little room for argument.
มีนัก เตะมีความจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันไปนะครับในเกมนะขึ้นอยู่กับว่าเราจะเค้นศักยภาพ
Such a huge game being played.
ของนักเตะแต่ละตัวเนี่ยออกมาได้มากน้อยแค่ไหน
There were so many factors that
นั่นเองนะครับแม็กควายเล่น
would have got the doubters going, but I guess
ได้ครับโดยเฉพาะกับ ฟูลแมนยูเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมเอาไว้ดักลูกกลางอากาศนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิป
they'll all go a little quiet now.
นี้ก็มีประมาณนี้
Thanks to Jim, and with that, it's a
ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่า ลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Harry Maguire.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side.
I strive just to say I'm alright.
And it's Kane. Nicely intercepted.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Beckham has it out wide and in space.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Maguire knocks it away.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every
Harry Maguire.